ขึ้นไป
ยัง
ซีนแรกหนึ่งเทคยังไงบ้างครับ
take สองแล้วนะ take สองแล้ว ก็เริ่มคุ้นละเริ่มคุ้น ก็พยายามหาภาพสวยๆนะครับที่มันสมจริงสมจัง และจะเป็นจินตนาการให้กับคนที่ได้เข้ามาฟังเพลงนี้ เราทำเต็มที่ครับทำเต็มที่ผมเต็มที่ ให้ภาพที่ดีสุด
ฝากผลงานด้วยครับ
สู่ทุกคนครับ
ฝากผลงานอีกหนึ่งทีครับ
ฝากผลงานด้วยครับ ติดตามกันด้วยครับขอบคุณครับ
โอเค
ฉันจะบินให้สูงกับนกพวงนั้นจะไม่อยู่ตามหา จะไม่ว่า เมื่อยังมีแผ่นฟ้า